ปืนแหลกแหกมันเก็บปืนเทียนครับผม
นี่ค่ะ จักดอกสี่ดอก อยู่เป็นกอเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมพอบฝนสาวเดือนอีสานมานาพะลุยครับผม วันนี้มาพอกันอยู่ ช่องชะง่ำคือเก่าเนาะสาวเดือนเนาะ
ค่ะ
อำเภอ
ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ภูสิงห์ ครับผมคุณผู้ชมบฝนครับผมมันมานประมาณเนาะครับผม
ไปค่ะ
ไปกันเลยครับผม สาวเดือน
สองดอกแรกแหกหมานเด้อจ้ะ
งามคักเนาะ
นี่ค่ะ คู่กันเลย อือดอกหนึ่ง อืม ไง
ดอกงาม
ผึ่ง เขากำด้วยค่ะ
นี่ครับ
บูว่าเป็นบานที่มืดเนาะไอ้เนาะ
ไป แมนบ้านที่มดพี่น้อง
มันถือฝนแห้งค่ะ
นี่ บ้านที่มดกับผมหมกหลายเลย
ยืบขา เถาที่มืดเฮ็ดก็ได้
เป็นหมูดีเนาะ
แม่นค่ะ
ที่ดีแบบนี้ครับผม
ถึงเขาโด่งค่ะ
เอ้ยพี่น้องบ้านที่มดกับผม เป็นแถวเลย อู้อ่ะเดี๋ยวไหลไปเลยครับ นี่เลย บ้านที่มด
อืม
แต่ว่าแกงไหน
บานใหม่ๆเลยค่ะ
บ้านใหม่ๆทองขาวๆครับผม
นี่นี่ค่ะ
แต่สิได้ครับเลยเนาะใครเป็นจุ่มมดงามเลย
บานกับแกงไหลจะมีแหละเปื่อยดิ
เนี่ยแกงกำลังหอมเลย
หอมยางนี่หอมห่วยๆเลยนะคะติดดอกยาง
เดี๋ยว
ดอกหน่อยๆก็มีเด้อค่ะ ไต่ตองก็มี
ดีแต่ต้องนั่นประมาณ
โอ้กำลังหน่อย นี่พี่เบียร์ เอ้าเห็ดแดงก็มี กำลังออกหน่อยๆก็มีนิดหน่อยเนาะปุ๊บ อันเดียว
โอ้โห นี่ดอกนึงนี่
เดี๋ยวไว้เอาอยู่ พี่พี่พี่ พี่พี่
โอ้ตัวหนึ่งเลย
อู้นี่ อ่ะนี่นี่
โอ้เป็นแถวเลยเนาะ
นี่ ดอกหน่อยกำลังงาม กำลังพอกิน
ป่านแหน่จุ่มแหน่เนาะ
โอ้เนี่ยล่ะได้ได้แต่ดอกด้วยค่ะ
โอ้ยผู ดอก
โอ้ยอายอย่าเบิ่ง
โอ้ยเป็นแถวเลยพี่น้อง้บ้านที่มด
โอ ป๊าด
โอ้ยนี่ได้ดอกหน่อยก็มีสะเดือนนี่ น้องอุ้ยนี่บ่ได้เนาะสะเดือนเนาะ สองดอกนี่คือสิบ่ได้เด้อครับนี่
อืม
โอ้ยจะเป็นแถวเลยเป็นไหนเลย
มาเลือกเอา
โอ้ยหมูนี่เป็นสิบสิบดอกเลย
ได้บ่นี่
เอาเลือกดอกใดเด้อบาน
บุ้ย โอ้ยเสียดาย
อืม เอาเลือกดอกใดนั่น สองดอกนานคือสิได้อยู่
ได้ ปุ่น สองดอก
เป็นแถวเลยพี่น้องโอ้ยสิได้ครับเนาะ
โอ้ สิบกว่าดอก ป๊าด
นี่เลือกเอาเลย
โอ้
เขามาใกล้น้ำเนาะ
โอ้
เขาเอาไปแกล้งเอาไปไดอยู่ด้วยครับผมนี่
แม่น
เอาไปแกล้งแกล้งไดอยู่แต่ว่า
เขามาเลยปู
เขามาเลิกออกไปก็ทราบสิ่งหอทางเนาะ
มูลเหมือ
หมดหมด อ๋อตรงนี้ก็พอทั้งแดงทั้งดง
เอาทำอีกมาหน่อยนะ
อ่ะแล้วปีกันแล้วปีกันไกลๆก็เฮ้ย
ป๊าดมาเบิ่งกะ
ดอกนี้ได้พอ
อือได้
อู้ได้แกล้ง
ได้แกง
เป็นแถวครับผม
เพิ่นเพิ่นเกิดหลายหลุนเนาะ
นั่น
พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่เด้อค่ะ
แมนออกไม่เหลื่อยก็มีเนาะเพื่อน
เห็ด
โอ้ยดอกนี้
เห็ดเห็ดเนี่ยก็
งามแฮง
เห็ดผึ่งเขาเดือนพฤศจิกา
แมนครับผม
ยางหมานนะคะ
ไปฝนต้นหนาวแล้วครับผม
บ่คิดว่าสิออกเลยค่ะเนาะ
แมน โอ้ผมสุดเดือนดอกงาม
นี่ดิ
นั่นดิไป เขาไปเอาโอ้ฝุ่นขาวต้นไม้ก็มี เอาแล้วไปจะดอกใหญ่ๆเลย
นี่บ่อายบ่
แมน โอ้ขาใหญ่แฮง
อู้ พี่ อู้งาม
งามแห้งบ่
แม่น
งามงาม โอ้งามแห้งดีอ๋อสะเดือน
นี่โอ้ยนี่จ้ะ
ไปเอาบวบเลย
งามอีหลี อุ้ยขา งามเลย
โอ้ยงามครับดอกเนาะ
นี่งามแฮงจ้ะ
สมบูรณ์แบบเลย
โอ้กะ อุ้ยขาเพิ่น
ขาเปื่อย
ฝนตกใส่ อู้ดอกใหญ่คือกัน
พี่น้องเผาที่มดครับผม
สิได้เนาะ
โอ้ยดอกใหญ่เลย
มันไม่เชื่อ
อู้ทางเสาเดือนพอใดเนาะ
อ้ามีดอกนี่
โอ้
นี่
ย โอ้ยเบิ่งเนาะ นี่ดอกนี้ยังไงเสาเดือนครับเบิ่งนี่
แต่ว่าเอาไปบ่ได้หรอกค่ะ
ได้บ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งของคนก่อน
เสียดาย
โอ
หืม้
ย ข้าจะเอาไปก็ได้แกล้งอยู่ตัวเอาไปครับสิหอดทางกะเละเนาะ
เสียดายเนาะ อุ้ยนะบ่ได้แล้วฮักแล้ว
ดอกนี้ยังไงครับ โอ้ยเสียดายที่พี่น้อง
โอ้ยขางามแห่งไอ้พี่พี่จ้ะ ขาขาวๆเลยค่ะ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องดอกไงครับขนาด อวบเลย
ขาเอฟๆเลยอุ้ยตามกันแล้วอ่ะ เอาไงนะ
เอา
พี่จ้ะ เสือ อู้
โอ้โหดอกงามเนาะไงแฮะ
พี่ อู้
โอ้ยขา
บ
เทียบกับผม
มาพอแล้ว เป็นเทียนจ้ะ โอ้โอ้โอ้ไม่พู ไม่เป็นไม่พู
เอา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  เดี๋ยวก็ตามมือกองลมน้ำ
โอ้น้ำ
ใจเบิด
น้ำ
ผึ้งเทียนผึ้งเทียน โอ้ยเขาแถวรอพี่น้อง
ไม่ว่าจะเสีย
ผึ้งเทียน โอ้
อืม
โอ้ ยัง
มันอยู่ติดดิ
ได้ก่อยมาเรื่อนเนาะ ก่อยแฉบด้วยครับผม
อืม อืม
ตัดขาออกหลายเพราะว่า ข้างล่างเพิ่นสิเปื่อยด้วยครับผม
ขาเพิ่น แม่นค่ะนี่เพิ่นสิเป็นจังซี่
นี่
นี่ขาเพิ่นโกนเนาะ
เป็นเป็นเปื่อยเนาะ ที่ตัดขาออกหลายเนาะ
นี่ค่ะ พอดีงามพอดีเลย โอ้เกือบทางตา เรียกนี่โคตรโคลงสิ
เสียงฝนมาอย่างแห้งเลยเจ้าเดือน
โอ้ย
ฝ่ามือตึบเลยพี่น้องมือนี้ อ๋อผึ้งเทียนครับผม
ขาใหญ่เนาะ
เก็บไปก่อยครับผม
อาด ดอกบานแต่เพิ่นก็ยังแข็งเป๊ะอยู่เลยค่ะ
โอ้ยมองนี่เก็บไปเก็บมา เต็มตาแล้ว
หลายแฮง แต่เพิ่นย้อนเอาออกเพราะว่าหลายมือละ ต้องสามมือละ
นี่แหละ เต็มตาโว้ยเต็มตาแล้วครับผม
อืม เต็มแล้ว
ว้านกเขาขัน
นกนี่ เสียงหองกรีกกรีกกระเต็มเลย
ออกเป็นหมูแล้วพี่น้องเอ้าไปเรื่อยๆ พี่พี่ แล้วผลกันบ่
อืม
เต็มตัวแต่ว่าหกแห้งเนาะเดือนเนาะ
โอ้
ไทยพี่น้องเขาเบิ่งงามๆบ่ได้เด้อครับหกแห้ง มีแต่เสาเดือนดุดไปเก็บแล้วนี่
คุณนะคุณนะ
โอ้ยสูงอยู่สูงอยู่ เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไปเข้าไปเลยนี่
ดู
ดุดเข้าไปเสาเดือนดุดเข้าไป
มน ถ้าบ่เห็นอีดีเลยดำอู้
อุ้ยไอ้ต้นไม้ไปแถวเลยอุ้ยเอา เลือดเร็ว
ฝนกับสิตกมือกัน
ฝนสิตกฝ่าไม่จะน้อยละ เข้าไปใกล้
อืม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 
เป็นแถวเลย
อืมเก็บออกมาด้วยเด้อค่ะตัดขาบ่ได้
เก็บมาเก็บเลย เก็บมาความตัดขาข้างนอกดิหกแง่
ปอนมาเก็บ
เป็นแถวเลย ปีไปเลย
ปาด
ปีไปเลย เก็บมาเลยได้พี่น้อง
อืม
โอ้แห้งครับโอ้เต็มกำมือเลย
อุ้ยน่ะโดน
อ่าเต็มมือเสาเดือนเลยครับผม
ตัดขาก่อนค่ะ
ขาแต่ขายังเหมือนแต่ฟังฝุ่นยังอยู่ เต็มตาเลยพี่น้อง
ดอกคนบ้า
ขอเห็ดตรงเทียนมูนี่เนาะเดือนเนาะ
ตาหมูเดียวหมูเดียวจะเต็มตาเลย
วุ้นมือแห้งคักเลย
ฝนก็จะตกเลย อ่า
เต็มตาจ่อย
เดี๋ยวเลี้ยงดีๆก่อนวางคนใด โมเมนบ่ได้มีตาเดียวเด้อค่ะ
ตาใหญ่เขามาเลยครับผมเดี๋ยวไทยตาใหญ่เนาะไป
ตาใหญ่ <laughs>
เก็บไปก่อน
เฮ็ดผุนเขาน่ะ
ไหน
พูน บ้านดอกหนึ่งงามๆ
อืมไป
พอแกงได้กินอยู่คุ้มค่าหักไหมเอาออก
ข้าวดง
ดูตำอยู่น้ำกันเลย อืมเป็น อืมนี่จ้ะ เอาไปเด้อ งามงามดอกนี้โอ้ยค่ะ
ยังยากอยู่
โอ้
เทียนเพิ่นจะเกิดในป่าทึบๆเนาะ
แม่ค่ะ
อือดอกแต่ละดอก
อืมขา
มีทั้งจูมทั้งบานเลยเนาะ
นี่กันขาเป็นไงอ่วมสิสิงาม
มีทั้งจูมทั้งบานเลยถึงเทียน
นะ ปีนี้ปีแรกเด้อค่ะได้เก็บเห็ดผึ้ง
เอาฝนตกแล้วเท่าเดือน
ฮะ
ฝนตก
โอ้
มาแล้วยังแห้งเลย
เก็บวันนี้เองว่ะ
อ๋อ
<laughs> นักห้อยน้ำเนี่ย
มันอยู่ไต่ต้องที่ห้องบริเคลียหา
แม่ค่ะ
พูนจุกกูกพี่น้อง ขอเป็นเพียงหมูนึงแล้วครับผม เอาเดือนอุ้ย
อุ้
โอ้
ย
ย สามสัน
เป็นแป้น
โอ้งามเนาะ
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
ดีดอกนะ
โอ้โหโอ้โห ไปสิเดือนเดี๋ยวมา กำลังขึ้นตรงนี้เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้จะได้ทายตาแล้วเด้อนี่เต็มแล้วจะเลือดล้นแล้ว ยางบ่ได้แล้วครับผม มา หาเบอร์จริงๆมีอีกละ อันนี้ก็ใส่เลือนทายตาแล้วเด้อครับผมเต็ม ถือยางบ่ได้ละใช้เลือนใช้ตาใหญ่เลยห้องบ่นี่ เออ โอ้ยมามาถึงเทียนหมูใหญ่แฮะ
เต็มที่อะไรนี่ค่ะหัว
ถึงลอยบ่เสาเดือน
ดอกดำๆ
ถึงลอยดอกบ่ สูสีเนาะ
จ้ะ
เดือนไทยตาก่อนแล้วลุยกันต่อพี่น้อง เปิดแหลกแหกมันเก็บเป็นเทียนครับผม
แม่ค่ะ จากดอกสี่ดอก โอ้ยได้ พี่ได้
แถวนี้ พอเป็นหมูดีเนาะเป็นเทียน
นี่ค่ะ
เรียกเดือนผมผม เห็นปะ
บ่เห็น
เรียกไต่ไต่ต้นไม้
โอ้ยดิ พี่พี่พี่
ตัวนี้เลยใส่เก็บป่ะ ใส่ โอ้เป็นโอ้เป็นข้อเลย
โอ้ บอด ผึ่งหวานใหญ่กว่านี้ผึ่งข้ามมันออกสีข้ามเลยค่ะนี่
เป็นหวานเนาะ
ขาวข้ามนี่ อ่ะ นี่จุ่มหนึ่ง
ไม่จูม อืองามแฮะ
อยู่เป็นกอเลย ยังมีสิทธิ์ติเก็บอีก
ออกมาเนาะ
จ้ะ อ๋อ ขาโอ้ขา
นี่ขาผุเนาะ
นี่เดี๋ยวจ้ะ
แต่บ่เนี่ย
ได้อยู่
แกงเนาะ ให้ผู้เฒ่าบ้านเฮาแกง หลายดอก ปุ่นข้างในน้องเสือ พูดมาบอก เห็นปะ นี่สิ ดอกนี้
ดอกน้อยก็มี มีดอกหนึ่ง
โอ้ เป็นลังโพน
โอ้ไปดิ สามดอก
เก่งแสบแต่ได้คนนี่
โอ้ ปอดฟ้าเลย
โอ้ยมาพอหมูใหญ่พี่น้อง มาพออยากเบาอยู่ด้วยกันครับผม เนี่ยดอกนี้ก็เสือ
อืม
อุ้ย
ขาเป็นขา
อ่ะพี่น้องเบิ้งนะครับผมเป็นแถวเป็นสันเลย
เต็มเลยเร็ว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 
โอ้ยหลายเป็นรอยเป็นรอยพี่น้องมันยังเฝ้า เป็นรอยดอกด้วยอยู่ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นซะเดือน
เกยหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งมาเด้อ อุ้ยหลายครับพี่น้อง จากดอกพุ่นบรินับเลย โอ้ยงามเลยเดี๋ยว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 ขอลุงหน้าปกในจักน้อย อ่ะดูดิ
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
โอ้ย
ผมเดียวนี่เต็มตาเลยล่ะเขาเดือนว่า
ผมเดียวเต็มตาแท้ๆเต็มตาบ่หลุนมึงเด้อ
เต็มเต็มเบิงดุนด้วยค่ะ
เอาเก็บไปเรื่อย
อุ้ยน่ะ
โอ้ย กุดทางหลังก็มีทางตาผมมีเด้อ
ยังจังหลมกันนี่ล่ะน่ะ
โอ้ยพี่น้องเว้ย หมูหมู
หมูมาดูดกิน
หมูดุ ที่มาของคำว่าซูมโยมพี่น้อง
หมูกับหูมาดูดกินเห็ดอยู่
ซูมโยมอีกแล้วครับผม พี่เรื่องพี่พี่พี่ มัน
นี่ดิ
เดี๋ยวพี่กันพี่กัน นี่ ตัวมันแถวเลย
หมูดูดตัวค่ะ
หมูทูด
อ้าวหมูก็กินเห็ดเป็นตัวค่ะ
หมูกินเห็ดแท้ อุ้ย
เบิ่งหลมไปละ
เก็บแบบสะใจไปเลย
อมเดียว
เต็มบ่พี่น้องเกือบแล้วพี่น้อง
โอ้ยเป็นค่านี่นี่
เก็บได้ดิเก็บดิเอาได้เอาได้เอาได้
เป็นค่า
เสียได้ นี่หาทางไปกันเถอะพี่น้อง
โอ้ย
เต็มแถวเลย โอ้ยเป็นเป็นอะไรเนี่ย
เป็นช่อเลย
เป็นช่อ หาปัวไปเลยด้วย
ให้ละ
เหนียวตัดก็ได้
อืม
โอ้
ขาคนสิบดีข้างไตมีเด็ดดอก
ย เนี่ย ไป
นี่
โอ้หลายแห้งหลายแห้งพี่น้องเต็มตาบอสะเดือทั้งหลัง เกือบเต็มตาแล้ว
มาเลยเขาโดนไปพาไป หลุมแล้วนี่ละหนาเป็นเสี่ยว
ผมเลยนะนาด
โอ้ยเบิ่ง กำลังขึ้นก็มีค่ะ
แงน
อู้น่ะ
มาดีๆเด้อเอาบ่ได้เบิ่งที่อยู่ใต้ท้องก็มีเด้ น้องเบิ่งหยดใต้หยดมันเฮาครับผม เดี๋ยวเด้อ
เห็ดผึ่ง เห็ดเห็ดเห็ดผึ่ง ไอ้ค่ะ
ผึ่งเทียน
ผึ่งเสียน <laughs> ห้อยเมื่อยแล้วค่ะบ่บ่ออก
ผึ่งเทียนกับเขาลงเนาะสองอย่างครับผม
จ้า ได้โฮมเดียวเด้อค่ะนี่ได้ตาหน่อยนี่
ผมเดียว เต็มตาหน่อยพอดีเนาะ
จ้า โฮมเดียวยังสิโอ้เห็ด
อ๋อใส่ตาใหญ่
แม่ค่ะ เอาไปง่ายๆเนาะ
เบิ่งเต็มตาใหญ่บอกครับผม เดี๋ยวให้เดือนใส่กันด้วยครับผม อ๋อเสาเดือนใส่ตาเรียบร้อยแล้วครับผม
มานอยู่ค่ะมื้อนี้
เบิ่งพี่น้อง ยกตาใหญ่ให้เบิ่งเนี่ยเสาเดือน
ฮะ มีค่ะ
นี่ตายักษ์ครับผม
มีก็เอามาเพื่อถือง่ายๆเนาะค่ะ
แมน
ตานี่
เต็มพอรอเลย ถือว่าหมาเนาะเสาเดือนเนาะ
ค่ะ
ไปนี่คือกลับบ้านเนาะ
แม่น
บายแล้ว
แล้วลากลับมานะคะ
เหนื่อยน้ำละพี่น้องมื้อนี้ ไปลาพี่น้องอยู่จุดนี้แล้วครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม ขอบคุณที่ไลค์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้าน
ไป ไปกลับบ้านแล้วกันค่ะ ว้า หาบเด็กคอนไปเหือนแล้วล่ะค่ะ <laughs> ไป กลับบ้านค่ะ